นี้วันที่16กรกฎาคม2518เป็นวันที่77ขบาพเจ้านสัดาห์ศกร์เสาร์พระสัรไวสิงสุดสาธยายพระศุภปาริยธรรมนย่งต่างไตรไวพิมพุทธบูชาธรรุบูชาสังฆบูชาและอัจฉริบูชาดู้วคุกยันทห้ไหลายโพชิรรงมาเจ้างทันมีสรุกได้มีสมาธิจุดในขลับนชนะในบสุดธินยังม่งสุทที่หนึ่งับพรเราชมา่อรหัสมาสมาโกบวาพุททางพระบันตังอปิวาเทนีสวัสดิ์ข้าตัวพระกบัมธราทั้ิ สุปิปโนรขาก็ต no right no. <mon> ัวสร้างปะาสร้างโพสรางทางนน้ uh ีที่สมบูชาพรดีพินาทอันอสมาสมพุทุกิรังปณิพตผู้ีทนลทนิปาลมีต่ที่สติยาวาชีวังหางพุทธรรมธรรมสังฆังสนสังกาตุปุชมิทก็จะนั่นต่ยังธรรมังจัานมิสุินาอคที่สามเนุนเชวดาสมตาจักรวาเลตุจ้าเข้าจันตุเทีาสัมมัมุนีราชสัจนาปุตชุนันตุสักข้ามอการะทังสักเคจการเมจูเปย์ขึ้นวิ ทีเตเทจตานเมตุว่านัเนเราหามอมีเขเตุมมาเจนถุเทวชลธรรมวิเเมจะขาวกัมพัทธรรมะ่ตัณต์สด็จจีงมุนิว่าละว่าจจนังเานโเมสุนันทุามัสสวากัโลอิยมพัทธรรมสัมมัสสวากัโลอิยะพัทธรรมะมัสสวากัโลอิยมะขันตาที่สี่ดวงศพพระคะนานมการนาโมตัสาะพระครวตวันตุสัมมาสังพุธัสานาโมตัสาวพระครวตอัตุสัมมาสัมมุตัสานาโมตัสาะพระครวตันตสัมมาสัมมุธัสาะ มอิที่หมินะคนนะปะทพุทธังสนจามิตามังสนจามิสังขังชามิพุทธิยันผีพุทธังสนามิพุทธิยันผีลรมังสนะามิพุทธิยันผสังขังชนงสจามิปติตยันผีพุทธังสามิแตติยันผีคมังสนามิแตติยันผีสังังชนะขามิ บือโซตหกบูรุษสัจจกิรยาคถานาิเมสาังอัญญพุทโธเมสาังวรังเอเจนะสัจจะวัชชะนโิเมุสัพธานาิเมสานังอัญญธรรมุนเมสาังวรังเอเจนะสัจจะวัชะโิเมขุตสัพธานาิเมสานังอัญญสังคุเมสาังวรังเอเจนะสัจจะวัชชะนโิเมุสัพธาอทิสี่เจบูรุษีรัจนะปานาปมาคาถาาธมคาถา พุทธังนัเมรนัตัปูสสศีลอจิตังตามังนัเมรัตูสวิสริสาลังสร้างนัเมรัตูสสูรเยสุรีลอจิตเอตังนัเมริตันาันาิบางังสัมมาสัมโสิตวัตถุวิเศษสัพพูตังอายุลยุทธคุโยข้ามวัศกภาพทางอชุมิตเตตยังหิปีตเถวทตาธิคันเตเอตังวินาถิตเเลจะมาสัมภเวนะโลเกกะท่าที่เจตเกเรตเจปูตังปัมพีระยานิในวิชาศูยัง โลกงห PA ิเห of of ิจักัทันปรับพนิยังเสันจิตถกผู้ิธิจังพนักกายตายะมีเยเมชนตายะสุวิกัมปีสปัสสจามาัสิสุุทปัสสาทานังปุญญติการนามสมมตินภูนพระภูมังผูกับประมุตินมุขขสมาราคตานังปูชาแลเฮสุปาลมังอภิปูชเนยังนิพานัสจิตกิริยายุุปนิสยาตังสมาคิเรสามางสุทัง uh, kind of ส,ส,สิธิยาจักสาธุนะัุเรปุเสมนียัง ไปนีเหตุจารปิสารนางังธมนียเมยวะเจสามาเหตังอิตัลตัมนังสารนังสัตัมหะอตินชีวังคันขขขนาเนียสมณะมสมานะภูเชมจามจาปิสสะตังสุปัสสนาจิตตาสะทารุปาลิกัจริยาสาะทารตาจะบุญเยนนัตถะเทสุกเตนัสสขีเปเมมุตเจชีนะตัสตสะจัทธายิสุวัตพงโมกขุเจียธาธรรมมัจยินยำจุปามานักภูดดตัวโยปุจาราพิสมัะโยนิยตุสโคชังปัจจุปะสิปนิสยัยยะ จยายยมยันปีของจุว nah. ัรถุต่เยปนีจิตัวสุภาษิตกาโรอุติที่แปดุมการสิิคาถาโยจะคุณมามหามาลาประกัวโ์สามังอมุตัสุขตมมตตัรปสายนิโมจะยันตัวปาเตศริมันชนะดังมีในยังคุณทางบาลังตังสิรสารนามานิโรกัสนาทันจักวินัยยัตทันจักตันติสัจิเศสิทธิของจุตมปันตะวายาเนาสิเมนจุคำโมชโยโยมิยกเศษสัพพุัเสสีโรกัสสายมิสุที่มะคังมีในนิโคธรรมะการรัสสี ปราตาบังโหเจโสกิมูทำมังลันตังศิรสารนามามิโมหะปะธาลังอุปสัชตางธาหังตังเศสเเสสิทีิจิมภูตสามพันุระยาจับพินาเมียนจสัตธรรมเสนาสุขการโยโลัสสปปภูปะเกเรสัเจตาตัวจสยังสันจินิโยเชโยจัาบังคาตั้งทมังยิ้ตังโรติสังขั้นตังศิรสานามามิพุทธานืพุผูังสัมัคคีแัชชิตินปัญเจสะฉชาเสสิจิิสมพันตระ ตลายาจะมีนาเสมนจุิสทิที่เก้าวิสุนมัจารอาจจะาดคาานโมวตัวสัมมาสัมพุทธะพระสัมตุสีนุลนโมตัมมาคมะสามาสวัสดิเสวตินะครับนโมมหาสังฆัตสีวิสุทธิี่สีระทิถโนนโมโอมาตายรักษะรัตยะก็แต่นติยัสสัสสากุจังนโมโอมารติตัสสัสสัสสุิยัสสปินโมกาลัสความเที่ัจจตุปัวานโมกาลารุความเวือดสุภาษีขงสุสมะานโมกาลัสสเตชนะมีทิ พิจิงผขอมิต se ิชวาบทสวดที่สิบูสวดมหาสมัยสุเวมสต่งเอจังสมยพกาาสเกสุวิหารติีระัิมีาวันหาการพิูสังเกตสทีปัญจมาติห็นพิูตสเทเห็นสเะอรัีเห็นเห็นสิจะโลกกทาตุจะวัไทยยยนสัุตา ขุนิษพระคารวัทางทัะเสัสาขิปุสังขาแต่เขาจะตัวนำตัทาวสาการิกานันทวานังเอจตั้งหออายังหัวพระคารวัตเจชูนิฮะติแติยและปุษจนิมหามเนมหาตาพิปุสังเขนัตติงปัญจามาเตหีพิปุสเตหิสัพเพหิละอรหันติเจหีถ้าจะหินจะรูต่ถาะเหนเชอวดาจะเจปุยญาสนุแต่ทางของขุนศิษย์กับพระวัะคารวัจฉางพระเสังญาปิปุษย์ิังวาระญาณนัมวิเญาณปีญา พุทธิสสัมัชีตังวาภาหังภาษารียปภาสาเรีตังวาพาหังสมีนเชยยะเอวะเนวะจุทาวาเสสูเยเสสุอันิห็ตาพระตัวปู้ะตปะตุระหังสูอัตาโคตาเยวตาปพระกันตังอธิวัตเสวาจตมันตังอันฉันสูเจัมมันตังทีตาโคเจัมเยบตาระพระครตูเสนติเกอิมังขาสังอภาสีมหาสมัยยูปวันสีมิงเจรญวัจรายัสมัชฌะตามอาคตาจัมภันติรังธรรมะสามายังทากิตาเยวะเปละเปละกิตจัดจัง ชูกรมกขันสุชาติว่าเนี่ยจนนี้ครับเจ้าวัดินที่จานี้ละขังติปันที่จีิอัตโพกราเทวตาพระัมบูรส์ชนจิเกยอินังทาสังอภัสีเจตวาขีรังเจตวาปนีางอินเิหรังอุหัจังมณีเชจเจรังสุภามิมาราตุมตาสุทังตาสุสุนะคติอัโพกราเทวตาพระสมบูรณันจิเกีินังทาสังอภัสีเนเกจิพุทธังสนังพุนธังชนังคตเสษเตพเทิิสันิยะปูิมิปะหายยะมีสังเห ผิเลี้ยททีดีอัจโาปัจการพิภูปังเจสีเยคุณเยนัพิเคเลข้าสัตว์สูโลกกทาท่เทวดาไนิปทาของติตทาง็ต้าทพระเนญาพิภูสามัญดอีิเตพิเคเลเอเฮสุอมิตแต่มาตรนั้นรัตสมาสมพุทธาเจษมปีพระกาตานังเอจัลม้าเยะวะเทวดาไนิปตาเอเฮสุ้เสยตาักปีมหังเอตเริอีิเตพิเคเพิมิสันติประกาต่มาตนารันตุสมาสัมพุทธาเจษมปีระกวาลตานังเอจัดปนาร้าเมเยะปวะเทตเาหิ อจิคขสมิกิเกิเวช่าังนามานี้สมิกิเิเวช่าังนามานี้เจิิิเิเชว่าังนามานีตังสนานสตกรรมบณิลถาภาสิมิติเอันปันเติโเตพิภวาตัวปะจัสเซออวาเอตทโวจากิลกรรมูกศสามิยะธาภุมมาตระิตาเกจิตาขิรที่ขัังสตาสมาหตตาปุสุจิหาวาสารีนาลวมหังสาพี่สัมพุน โอทางมสาสุธามีปนมนในเวลาินโยปันจเเจต่ว่าไม่เนเป็นเทเวต่ตัมัะยดัทธาสัเศสนรเตเทวกายาพิาาเตวิชนาถมิวเจจะจะปรับมโหวิสตวผู้สรทาศาสนาเตสัมปะุตาตุลหุยานังมุนิสานัสนามอภเกศตปัาภูมสสรสังอสาสัตติงสตังเกเกสหัสสนามุนิสานััภสนัต่ปัาทิสภาผู้ใาของกันตจสาพังอภิญญาญาบวบ ิตวานตตมนตตุมันจะยสัทถาสะเทสาะเทเทวจายะพิจันตาเวิชนาราพิโูเยวหังขิตยิสันนิินิเหมุโคสวสัตสหัสสาวะยะตากุมานาตุภูริวาอิติมันตชุติมันตวันนมันตยสัสสิโนโมทนามาภิกมุงภิกุนาจิมิติมานังสัตสหัสสเหมาตตยะขาลาตัมวานิโนอิติมันตชุติมันตวันนัมันตยสัสสิโนโทันามาภิกมุงภิกุนางมิติมานังสัตตาเกราติสัสสังหาสัยยะนะ โมทันาอิตมังพิคุณัสิมติมานังิเจเจสุรัสสหัสายานนตตานิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสสิโนมทนามอาิตมังพิคุณัสิมติงมานังเสามีตาบัญจสตายัานันัตานิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนมทนาอิตมังพิคุณัสมติมานังคุมบุโรราชักีูมิปูรสานิเวสานังป็นโยนังจัตตาสหายสายยัานัง อิมันตะที่สังราชาทัแตงรปะสาสติกานทปนังอาชิปติมหาราชเลสสิสีสวหรือจะปีติสหพะหาวอิทานามหรปราบอิทมันตชุติมันตวันัมันตยสีมโท่านานอภิกรมิานชจิมะนังถ้เขนันตตที่ช้าราชาวิรุปภของภูประสาสติภูมการทนังอาชิปติมหาราชเลสสิสีวหรือจะปีติสหพะหาวอิทานามหาปรา ัจจุมันตชุติมันตวนามันตยสสิโโนทนราภิกมิกนาสมจิงานังปัจฉิมันจากที่ังราชาพิปโคปาสสติธาอาชปติมหาราชายสัสิปุจจิติมหาบิทานามามหาปาาัจันตชุติมันตวนามันตเยสสิโมโมท่านามอภิกมิกนาสมิงานังอุลันจากที่ังราชาคิุกคุโจจสติธาอปติมหาราชายสสิสุ ุตรปีจาชาพระหาวิทานามมหาปราปนิจมันโตชุติมันโตวันนัมันตเยสิโนโมทานามที่กนังที่กนังชิมติมันัมปุริมาคิสังทัน์แตละตสักทีนัวิญญาของกลัวปชิมินเนร์แลวิรญาณปกปวิญญณตรรนิสังเจตอมตเจนมหาราชาสัมมังตาเจตอตตรทิสังปันะมนะท้าคิมาเนยกัรัเทเวกายเตสังมายามีโนทาสาอาคุบันจันิการสัทธามายาขุจินตุนิโกตุนิโกตุนิโกตุ อาคูเป็นจสิบโเจว่าจิงพิมูนสิยาจะสังฆเอเตเเยจาราชโนคันภาษาราจุพิโมท่านแมวอาิตย์งคพินาสนมิเนั่นอางคุณภาษานาคาเวสราสหัตชะตากาพระราศราตาอาคูประหยัดสหัาติพิธมนาทัาราจารอาคูณาคาเรศสินเรามนมหาจางโพสุภภาพสิิเงินังยนาราเชสหัสสหันติทิ่ที่การปฏิวิธสุทธิจารกูปปหาญาสเตมันทัปตาติการสุภณะกิจิตเจสนามังอปัญญาทาน การทงหิวว่าจหิวพยันตาอาคาสุปันนาสนัมการสุุทธรรชิตาวันสหะเทนะสมุทังสุราสิตาปานตัโรวัสวรสเตอิทัตุลยสสัิโนปานลกันชานาหัมสมาสุราชานะวิคัสสะเมปจิตจิุจิติจักปะหาลทวนมิจิสหัสตันจิตพริบูเจรังสพเวรูเจรณนเมกาันริหิัจอิวพระฤๅเสนางรหกประทัมุปากระมุงสมัยุทธานิปันนาเตริปุนาสันติมารังอาภูจัตเทเวเทวาปฏิวิจากตชุว่ายสตาคระมุบรองลุนาบลุนาเทม เทวาสุมิจริัสาสหะเมตตากรงากายิตางอัคุเทวายิ่งศรสิโนทัศเสตเัตสหากายสาสเปนนัตวันิโน่อิเมันตุกิมันตวนนนมันตยสัจรสิโนโมทนาอะิมุนทีกนังจึงมันาลเป็นตูเจเทวสานิจอัมาตจทุเวจะมาจันทสูนวิสัยเทวากจันทูระิกาคุยอสุนิสัเทวาสูอรรคิกาหน้าขาดใจนิพุลคิจาว่าอัคคูมันะราบลาัน ิตมันตัชติมันตัวนมันตัวเยสัจิโนมนะ่ภิกมงินัสมงจงวังธนุอาภูเชวะชนมะกีสิคารีวะภริจกรจรโรชาจากภูมาบุญภุผ่านิพานสิโนวํารุงอาหธรมมาจากอิตุตาใจเนชกาสุริยะวิจราอาภูอาภูวัสสวาเนสิโนถ้าเสียเจศรากายาสัพเพนนันตะวันิโนจิตมันตัวชติมันตัวนนั้มันตัวสัจิโนมนั่ามอภิกษกมงิุนัสมิงิงวังสมานามหาสมานามนุสสมนุสุตมะ ปราคารมหาปราคาอักูเทวายสัติโนทัศสเจทัศฐาตกายาสัพเพนังตะวันิตจมันโตชุติมันโตวานนมันโตเยสสัตสิโนโมทนาวัฏพิกมพินัสสิมจงนังสุกากลุมหาลุนาอักูเทัศนาสหัสอทาจะไคหาปาโมาอัูเทวายจันาสถามักการหัละชาชัยวิจกาเจสัติโนทั้นยังอาคาุชุนโยเนิสามพิภสตรทัศนเจตัศฐานกายสัพเพนัตะวันนิมนติจมันโตชุติมันโตวันนั้นมัน บูิตายามาตตาเจสโนติจาารามาเสทาตุตินามาตาอาสวะนิมะณัติโนอาคูอาหาคูเรนิมตตาทัาเสียเทสาราทายายาสัพเพนะนแต่วานิโนจิติมัโตชุติมัโตวานะนมังตูเจาเสดสิโนโมทังอาวะภิุานเพิภนันเสิิวะนังสัพเพนิเตตาวานิโนนามันบายะอาคันชุมเยจนเยจิิสาสหะความรู้กับชาติมาจีรังภูคาินทามาณาสาวังทมาเทียนโมคาตระังนา คุณมโลติโสตัสสติปัทศิม่จิงวานังจากสภนโรกางมหาพันมิตจิตติอิปปับนุชุติมันตุพิมาเกยุยเกสตรศิษวสะเทสตอิสระอากูปเจตบวสัปเจตาวส์สาวกตีนัวเสังจามาสิลป์อาทางหฮตัวปริพตัว เจสสัพเพอิเกันเจจเวสัพพะมเกศพระฤาษีนิกแต่นีประสานการหัตมเทยนเตาการหัตถพนเขาสารนาแคนักพันธมตนทัวสมันตาปริบารีย์ฐานบานุญานกุขิน้ำอิจิเจตานมหาเชนกันหาเชนังอิยปตนาเจะมาหัตเจสามล้านเจตระวัฒพลวังาปุวิสุขูณีคูธรรใน้ยมจูจวิสุกัวประทาวาจูปัะจูงทางวัดเจังอุทุกข์แงวัดเสดจเป็นเจตสาภังอภิเษกยักษ์สนาวากิวัตรนาจ เยจจะตะปะมืุนูิตสวาพุทธประสัตชาสนังมีตาเลขกิปาะมุมเนยสังมุติชยุงสเพเพงวิสตาสังธมาปยาจิตายัสสโนวโรติงจิตสหกูติงเห็นสวัสดาเทเชนสุตาเบทที่สิเกตูสวดปาทลสุตังอเศวนาจะพระนังมาเทศังานจะเสวนาปูชาจะจะปูนียานังจะมะครุตนังะปฏิบูประเทศสาวะสุจัปุเพจกตัญญูตาปจัดสัมมาปนิชิจัดเอะอจะมาครุฑธัระหุงสัตยังจิปัญจมีนังยูตดชุขิตัวสุภาษิตาจดยาวาตาอจะมาครุตธังมาติ ดูคุณพระนางปุตตะทาราศังฆโหอนาคูรจักรมาตาเอตมาคมุตมะทานังจัดธรรมะตุยจัจยานันยตาการมจักสังฆโหอนาปัานินิรมานิเอตมาคุตมอารตีวรตีปะปะปัจมามาจัดสัญญมอาภะมาทูต่ธในสุกจามาขมุตมคารบุจนิมาตูจัสันตุตีจัดกันุจ่าการนาธรรมะสาวนานเอตมาคมุตมทันตีตุสวะจัสตาสมานาจัดทัศนังการนาธรรมะสักจาเอตมาขมุตมะภตรกจะพามัตจเรียนจากเอบเยย เรียกจันทันังนิพพานทัสั์ชุยาจจะวิจามังกมังคุตมังคุทัสสานกาธรรมีจิตังยสานะกรมปติอสูกรังิเงเกมังครตามังคุตมงคุตมังคุตาทีสายนิกตะวานัสัพพะสัพพัามะปรชิตาสัพพะทธสุจินทัจจันติตังเสสังมังคนตมันติบุรที่สิบสองบุตรรัตนปฏิบิยังกิจีวิจังอิทัตวาหงลังวาสักเทสุวะยังรัตนังเป็นยังอนุสังมังนัตถาตาเทศตาคาเทนะอิทังปีภุเทนะรัตนังเุ แยังยิระคอมตะางปณิจังถ้าทักาสักกมีสมาหิกตัวเจเจนะทำเมนะทำมกิดจิงติเมนติธเมละงานปณิจังเจเจนะสัจเจนะุิตของตัวอย่างพุทธเสีทัวปณิปณายีสุจิสมาชิกนั้นตะลิกัญยะมาขงาบันเทนาเจนะสัมูนวิชติมีนาิธเมและงานปณิจังเจเจนะสัจเจนะชุบจิตของตัวเบุกะรอัตตะสัจจังปัสสัทานิสตานิยุกานิของติ เยตขินยาสุขัสสานาตตาเเจสุจินานิมาหาปรานิเตีสังเกตรัชนาเป็นจงเยเจตนัสจินาสุรงสีหงจุเยสุภวิตามาณากสาทันเหนะตมีโมขตมาสสสมหิเตปฏิปตาอมตะามิไคหะปัถามุทานิพุติมุจมชมานาเตีสังเขตรัชนาเป็นจรงเเจนะนัสจนาสุรจินหงจุินางมุรังะรังนัทสัพพวัมนิตะนิรตจิตายะอิเจพิสินีเตีนทิชอิิชันทานิพพันติทีลายะ กตติสังเครตงานตัวนี้จังเจตนสจนัสุวติมุนตูบุตททวทิติสตาบุสรธรรมบุสังหรัวัคอจาหเมชิตังเชื้อยยจะยังแตรวาประชาอจาทัานตัสาะโพสัสนิจังสัญญะต่างตนิโนเมวัตเทโวนคันพระโูนัมโรสหะามุนาช <pl ains> ีตังอวสิังสก่าตฐานุปัาสามุโนวบุททวทิติบุสเจตสุตุจูภาษีแต่มีทางเตนะปะกบตาชนตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะอนุฐุณเมนะ ปรารยามาปิติภรายามาปิติกรัรจปยานนัมาปฏเตหิยุมานายะขัหนะมา,นา,นา,า,มาอากาลัพริยุตะเกนะมาที่อยู่นิชกนิชาละกันติยามาพัพปรวุป,ปะตายะมาสำนโนคารุยะถานนยุเมเหอัตนาวะชนยะถาอิเมธรรมะอุสุลาอิเมธรรมะสวัสดิอิเมธรรมะมิยูขันห็นตัอิเมธรรมะส,สมัตตาสมะชินาหิตายะสุทายะสังวัตติอัตถาุเมเหตุช่างขันยัถายจะนยัญเ นาวัชานยัตถายมธระุลัเมธรรมะอนวัชัยเมนธรรมะอินยูัาษาไทยเมนธรรมะสมัตตาสมัชนาอิตายะสุตายะสังวัตตังติอัตุเนหปัสันปัชฌิหิเหยีิหาระวิยะทาติบทสวที่สิบห้าทสวดติบทสดุปนิยะสุปุปนิุปนิยติสีวิจตประมายุนชเวปานีจตสานสัิกานาภิตังพยังมาลเนติกับมอเนมณยะนี้กิดยรทธาสุาวะหานีุ้ปนิ มีญาจิชีวิตแต่บาาย่างทะเบนกรณีจัดสารนักสังกิการามมีทงพยามนเนติกัมโนโลการิสังปัจจนสิปิภโยทากายนสัโมวายยักษ์รตสามตั้งแต่สัพีจตสุขายักของจิตจังชีนีมโนภปกกัลโลติวุนดังอโมหเวรและิธรรมจารินะโมสุกิโนสุขะมาวะหัติเอสานิสังโุทันเมสุกิเมฆทุกขจตเข้จติธรรมจารีภะสังฆรอนิจตจิตอนาปัญญาปัจจิ อิีิทิฏฐิทุเอสมคุิตุติยาสเพียรสังฆราทุคติญาตาปัญญาปัสสติอธิบดีิาทิฏิทุเเอสมคุริตุติยาสเพียสังมานัสตตายาตาปัญญาปัสสติอธิบดีิจฉาทิฏิทุเเอสมคุวิตุติยาบทที่สิบหกบทสอัรณ์นาชาโดอะภรตันางารมเกตุติยักหติชาเจตัญญายาเมตมีดังทะเฮยะอัณกรรมภาพของมีเสนานันติปะจะตบนนี้เนานิจจกอารามุตมลุขัจิตยาีิมังนิสาภาภพยะปังโะสิ สนนิานเขียนมาในทามุตะมนในทางเมธรรมมาศพักกุขาปรมุจติปิบรจักคุณทรจากธรรมบนจาดสงคัญจากสันนาก็ตัวแต่ละอเี้อเลสตะตานิสัมมัถปัญญะอัจจิติทุกครังทุกขสมุดไปทางทุกขศาสตรปฏิจตมาอั้ยัจะทั้งกีการทุกภูริศาสตม่นางเกตังครูสันนิงาเขียนมานังสมุดตอมังเนตางเฉลมธรรมสาพักกุขปรมุสจติบุตรที่สิบเจ็ดบุตรจตเตะกรัตคาถาอิานาว่ากามยะปฏิการเขีนกะแตง บุคคลไม่ควรทำอนี้ร่แล้วไม่ควรมมีกามาไม่ถต่นถ้าจีจามบางอจยอปัตันจะอนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนาไปแล้วและสิ่งที่จะมาไม่ถึงก็เป็นอนยางไม่ถิปัจุบันันจารโยธรรมมันธรรมมันอัตถะอิปัสสติอาจารย์เหร่างอาจารย์กุปังตังวิทามะนิรุยหเยก็บุคคลในเห็นแจ้งธรรมอุบวันไม่งอนเงันควรเชิญในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นจะเรียนธรรมนั้นให้บุคคลถดอเจว่ากิจกิจตะมาจานปังโกชัญญามแุะ ไห้เห็นว่าสังฆัสรันเจนนามหาเสนามัจจุนาเพราะว่าความบาดเป็นกับมัจจุนาคุณมีเสนนาใหญ่นั้นจะมันมีแก่เราทั้งหลายเอวังมีหานิมาจีเพียงบ่เอาหัวละแตนมาตามที่ตั้งตังเรพระเชกละเตติสันตุอจิเกเตมุนิติพระมุนีผู้เสงอุ้ยย่อมได้ผูกคนผู้มีปกติอย่างนี้มีคนเปลียนไม่เกิดครั้งทางการวันและกางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราชินีอยูนในรูปการเจนีแล บที่สิบแปดบชวดหักปัจักรเสียขนาปาทะชนนจำมหิชนะงอันนั้นติดตัวเรามีความแก่เป็นธรรมนาจะลุกกระเจี๊ยบไปไม่ได้ป็อยาจะมหิปรยาริงอันนั้นติดตัวเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมนาจะลุกกระเจี๊ยบไปไม่ได้บ้านนาต่งโมหิบ้านนาอันนั้นติดตัวเรามีความตายเป็นธรรมนาจะลุกกระเจี๊ยไป่เป็นติหิติยิงตนาินาปะโบมินาปะโบเราจะระเบ็นต่างๆคือว่าเราต้องทักท่ายจากของรักของจะเป็นใจทั้งหลายทั้งปวง ก็มาจะปุ่มเหตุกมกายจะทูกรามายุนี้ก็มาความทุกข์ก็มาปฏิสนนว่ามีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นเรื่องเกิดมีการเป็นผู้กิจกรรมมีการเป็นที่พึ่งอาศัยยังกันมันจะริสัยมีกัญญานังว่าปะลอดตังว่ากสัตย์ไทยยันทุนพระที่ิมีเราทำกรันใดไว้เป็นมูลหรือเป็นบาปทโดยรวมพ้ายากคือว่าเราจะนับรับของกัมสีไปเอ๋บางอมริกาเพียทางปัจจัยเวทิตามบ้างเราทั้งหลายกลุ่มใหญ่นี้ทุกวันเถิดกุศลที่สุดตายกุศลเทวดา วิโยชนะกาถาชุบขปตาเจนิชุขาปยปาตาเจนิ้ปยาช่กับปตาเจนิชโสกังของถูสติยปนิโเอตาว่าตาจะอันเห็สัมภะทางมุลจัสัมภะางตภิเพกทวะใิโมดังถูสัพพะชังปัจจิติญาทานังดิบิดพะดนิถูสัตธยาชีรังเขงพุทธปัภจุะนาพิรจังของถูเขาชันถูเทวตาคาตาอัิเพพุทธาปะระุบาปจิกรนันเดยังพลังอรหันตนันตะจชนะของพัมิสสะุโสุที่ยีสิบุสุดเทวตาปฏิธานาคาถาอันธมายังปฏิธานาคาถาโยป ญาติปตาตย์สัติมิหารวัชรีทูเตศเลปุชิตะเลเตหินแตหินตารรมะตาในนะปวันติปุชิตาสุทินะเลเทศเลมหารมันทะเลเวราจมัจานะวะกาเจปิโวสานนีกาธนนตปฏิปุสกาธรรมะเทสานีธรรมะติสาราสันตาสุติตาพระวันจุเต เจริญายเทนสัมเพาสังเทุเกักติกามีงานนการธรรวารัิเจตเจสังเปิทุกขสัตวเลนตุสังขยังตุีรังสตังรรมนธรระาราุปุกพลาสัโฆหสมะโวะอัยาติยกอเมระกตสตวโมสังเปิธรรมะเจนิงวพูดสิงาภูิเยยมมากจำเนอริบบุที่เจบทที่21 บทสวดศพพระ,ะทาทาปฏิทานะะทาคาถาอันตทมยามปฏิทานาคาถาโยภนัเสวินาสิทานีกัตตัญสายานานีกัตนิเมเจตันจักปพระเกลงหงจุสตานันตประมานาตาพอจัดทางไหนไม่มีที่สุดเป็น,นีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่มูลที่พระเจ้าได้ทำในบนี้ได้แหงมูลทางไหลาย,ยาที่พระจ้าได้ทำแล้วเรียดาพนะวันตาจาาไม่ทงปฏิปาจิทยโยพิถาเมจายายทิถาวาดูชนเราได้เป็นที่รักภูมิมีคุณม,มีบรารดาเลลาของใต้บรรจต้นที่พะเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นได้สวดทาง อันเย,ยมจัดติดเวนสตาทีทั้งทีโรกาสมิงเยปุม,มาจะุโรนิกาจะปิเจก,กูโกาลาสัสารันตาภาวา,าเวยมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกในภูเสาเกในจำเหสีมีการหาและกานหนึ่งแลกัสีค้งเคยอยู่ในพบน้อย,อย,อยเรีพบใหญ่แต่เยปฏิทานีอนุโมทันจุเตสยอยจิมังนประชานันติเทวาเทสานิเวทยุนสัตว์ประเรบการให้ถึงมุมของพระพทเจ้าแล้วพอสัตว์เหานั้นจงอนุโมทานเียมเถิดก็สัตว์ระเรในสร้งสรางในการให้ถึงมุมของพระพุทธ ในยาชินาน,นะบุญญาณังอนุโมทนาะเหตุนาะสัพเพสัตสาตาสาทธาของต่วนเวลาสุกัดช,ชิมินโนเทมัคปาทันจาปรปาร์โอนะตูเตส,าาสัสสิจังสุภาเพราะเหตุอ่อคืออมุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสตัตว์ทั้งปนจนอย่ามีเงินอยู่เป็นสุขสม,มัยเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดก็ความมัมีอของสัตว์เหล่านั้นองค์สำเร็จเทิน ด้วยางเหุกรณจที่ทารอุปางแห่งามเป็นแน่นในทงแห่งการมิชาพนันใจด้วยการใช้สยายดมุนระสืบประรเดียดด้วาษเหล่านี้ขอความสุขสวัสดจนกิดมีเจ้าข้าเจ้าความป็นจ้าทุกไปทั้งพวงขอให้ข้าวเจ้าจิตมนำร้องรางกรทขอสุดทีจิตมีน้ำทั้งหลายปุญญมุโมะขณะในการสืบขยายมุนและธรรมะเหล่านี้เมื่อนุมนัด้มืมัพอให้เจ้าจ้าและประถุมมงคลไปถึงพิริพินาธก็มีสมเนดีพยัญชนะสำบอนและกวันนี้เมื่นีหารตเราเชืถึงมงคลทั้งหลายที่สร้างชิง ขอจงเ่นด้ะครับครับตดทำมงคลในทกาต่างๆขอจงสำเร็จสาธิพระด้วยเถิดนุนผู้สรคพระ้าั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาพ้องถวายค์เป็นพุทธบูชาทรรม้บูชาสังฆบูชาขอรุมคนนีุ้กสมทุกขจตจงเร่อมสวมนตจริิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากรคะบาดทั้งควงคจ้าความทูกายูกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรองในที่ต่างนชนะศักศักษ์และมันทั้งหลายจงมุพร้อมใน้นาสมบัติโนสมบั มีดวงใจเห็นธรรสำาร็จการนิพพานาสนากรรมฐานอุปัญญาชานได้เจริญด้ว้แต่ชีวิตคนใชยทั้งสี่เขาี่วนาสุขาารประาเทียนขอะอนุโมทนาบุญกับพอบคนเรื่องเศรษฐีทุกท่าน